ทำอะไรครับ
อ้าวสวัสดีครับ
ครับผม
นี่นะครับ วันนี้เรา เพิ่งทำระบบน้ำหยดเสร็จนะ
นี่ครับ
คืออันนี้เป็นบ่อ เราจะ
นี่บอ
แล้วก็มีไดโวนะ
เดโว
ไดโวแบบจุ่มอยู่
จุ่มลงไปนะ
อยู่ข้างล่าง ทีเนี้ยชุดเนี้ยก็คือ timer นะนี่
ใส่ timer ลงไปนะฮะ
ใส่ timer ตั้งเวลารดนะ ผมจะลดวันเว้นวันนะ นี่ จะให้ดูนะ อันนี้คือ
นี่
เดี๋ยวให้ดูนะครับ ระบบการตั้งก็คือจะตั้งรดวันละครึ่งชั่วโมง แต่ว่าสลับวันนะครับ อันนี้นะครับ นี่วันจันทร์นะครับ จะให้มันเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งนะ แล้วก็
ไอ้ยะ
แล้วให้มัน off ตอนแปดโมงนะครับ
ไอ้ยะ
แล้วก็เว้นนะ เว้นไปเป็นวันพุธเลยนะครับ วันอังคารหยุดนะ อ่า วันพุธก็ตั้งเหมือนกันนะครับ แล้วแต่เรานะครับ จะลดเพิ่มหรือลดน้อยลงก็ ตั้งไปนะครับ เนี่ยนี่ผมจะวันอังคารไอ้วันพุธเนี่ยผมจะจะตั้งไว้เจ็ดโมงสี่สิบนะครับ แล้วก็ให้มัน ไดโวมันดับตอนแปดโมงนะครับ แล้วก็ข้ามมา เป็นวัน ศุกร์เลยนะครับ นี่ครับวันศุกร์ก็เจ็ดโมงครึ่ง ไปปิดตอนแปดโมงแล้วก็ศุกร์แล้วก็เสาร์ไม่เอานะครับ ไปวันอาทิตย์เลยนะครับ นี่ครับ Saturday นะครับ ก็เจ็ดโมงครึ่ง นะครับ on แล้วก็ไปปิดเอาตอนแปดโมงนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้อยู่ทุกวันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเป็น manual test ก่อนนะครับ manual นะครับ เดี๋ยวไปดูระบบน้ำกันนะครับ เดี๋ยวให้น้องกวาง ไปดูนะครับ นี่ครับ แนวสายเราจะข้ามไปสวนฝั่งนู้นนะครับ นี่
ลูกพี่เล่น
นี่ครับ
ลูกพี่พาเล่นอะไรเยอะโอ้โห
นี่ครับติดเครื่องแล้วนะครับตอนนี้ได้ ไดโวทำงานละเอา
โอ้โห
ดูนะ
โอ้โห
ให้น้องกวางตามมาครับดูระบบน้ำเรา
ไป ไป เฮ้ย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  ลูกพี่พาเล่นอีกแล้ววันนี้
ไม่ต้องเสียเวลามานั่งรดน้ำแล้วนะครับ
นี่ครับเดินตามครับ
นี่นะรันแล้วนะ
ไอ้ยะ
นี่เห็นไหม
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
อืม อ่า
ไอ้ยะ
นี่นะมามาตามมา
ไอ้ยะ
ทางนี้นี่
ไอ้ยะ
นะครับ
ว้าว
นี่
โอ้
อ่าตามมาตามมา
โอ้
ชุดนี้นะครับชุดนี้ ก็จะเป็น ที่มาจาก บ่อนู้นนะมาโผล่ตรงนี้นะมีนะไดโว่นะ
ไอ้ยะ
นี่ติดปุ๊บ เราไปซื้อข้อทดมานะ อ่าข้อทดมาแล้วใส่สามทางไปทางนู้น ไปทางสวนทุเรียนฝั่งนี้เป็นสวนกล้วยนะ
โอ้โห
นี่ถ้าเรา จะต้องการลดเฉพาะฝั่งนี้เราก็ปิดวาล์วฝั่งนู้นได้ นี่ปิดนี้ปุ๊บ นี่นะครับ
แก้ว
วาล์วก็ตัดน้ำฝั่งนู้น อ่าแล้วก็เปิดฝั่งนี้นี่มาตามมาดูน้ำฝั่งนี้
ไป
ออกแรงไหม นี่นะครับ
อู้วาย
นี่
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
ฝั่งนี้เป็นระบบมันก็ไม่เชิงว่าเป็นน้ำหยดนะแต่ก็คือเป็นน้ำเป็นหัวพ่นนะ
โอ้
นี่แรงนะครับ
โอ้โห
นี่เราแต่ว่าเราชิดๆโคนไว้นะครับเขาจะ
โอ้โห
ไม่ไม่ไม่เปลืองน้ำเท่าไหร่นะตามมา
ทำระบบน้ำนะวันนี้
ตามมาด้วยครับ เดินมาเดินมา
พิชิตพิชิตน้ำอยู่แล้วครับวันนี้
เดินมาครับ
ลูกพี่พามาเล่นอะไรอีกแล้วนะฮะ
อันนี้ก็นี่นะน้ำออกค่อนข้างโอเคนะเพราะว่าไดโวก็ตัวตัวใหญ่ใช้ได้นะครับ
ไอ้ยะ
นี่ต้นมะม่วงน้ำดอกไม้แล้วนะครับปีนี้ได้กินเยอะต้นนี้นะครับตอนนี้ก็มะพร้าวนะครับอ่ามาดูกล้วยครับอ่า
นี่ครับมะพร้าวครับ
มาทางนี้ครับ
นี่ครับกล้วยครับแหม
ดูผมให้ดูเลย กล้วยเราตอนนี้ก็คือที่เราปลูกกันนะครับน้องกวางครับ
โอ้โห
อันนี้ขึ้นเครือพร้อมกันเลยนะ
ขึ้นเครือแล้ว
นี่เห็นไหมนี่ให้ดูเลยครับ
คาเวนดิชใช่ไหม
อ่าอันนี้เป็นกล้วยหอมไอ้กล้วยฉาบอะ
อืม
เนี่ย นี่ครับมันจะตกเครือพร้อมกันนะครับ
แป๋ว
นี่
แป๋ว
แล้วตัวนี้นะครับนี่ครับระบบน้ำ
ทำระบบน้ำครับเข้าสวนครับวันนี้
นี่นะครับ เราจะทำไป เดี๋ยวมาดูกล้วยหอมปทุมกันนะครับนี่ นี่เราตกเครือนะครับนี่ปลูกกับน้องกวางนะครับสองคนนะครับ
เออ
นี่โหเครือใหญ่มากครับนี่ ดูน้องกวางมาดูผลงานครับวันนี้
เออ
นี่ครับ
ลูกพี่ลูกพี่พามาเลาะอีกแล้วครับ
อันนี้เราทำระบบน้ำนะครับนี่ไม่ต้องมาเสียเวลามานั่งรถแล้วนะครับ
ไม่ต้องเหนื่อยแล้วครับ
นี่ครับ นี่
แหม
กล้วยนี่ผมก็จะเลี้ยงไว้ประมาณสามสามต้นนะครับ
โอ้โห
กอหนึ่งอ่ะไม่เลี้ยงเยอะครับ
หมุนเลยอ่ะ ไอ้ยะ
นี่ครับ
หมุนริ้ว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 เลย
ตัวนี้ครับนี่ครับ อันนี้ก็ ตกเครือแล้วครับข้างบนครับ
อือหือ
ตัวนี้เป็นหอมปทุมครับผมเป็นไง
โอ้โห มีปลีด้วยเหรอ่
อา
โอ้
อ้าวจากเดือนเป็นอะไร
โห เป็นปลีนะ
จากปีเป็นอะไร ปีเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยจากปีเนี่ยเป็นลูกอะไร
กล้วยเหรอเนี่ย
เออก็จากเดือนเป็นปีจากปีก็เป็นกล้วยไง
กล้วยไงครับ
นี่ครับโอ้โหเล่นมุกกับน้องกวางนิดหน่อยครับวันนี้ นี่ครับ นี่เราเราสามารถใช้หัวหยดได้หลายแบบนะครับ
หัว
ถ้าเป็นต้นเล็กพุ่มยังเล็กอยู่เราก็ใช้เป็นหัวเล็กนะครับ มันจะไม่เปลืองน้ำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราปล่อยให้เขาซึมลงพื้นดินเลยนะครับนี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่
ป๊าด
นะครับเดินมาเลยครับน้องกวาง ตามมาครับ
วันนี้เป็นสายมุดนะครับ
อ่า อ่าอ่า
ลูกพี่ลูกพี่พามาสายมุดแล้วครับวันนี้
นี่นะกล้วยเราสองแถวนะดูแต่ละ แต่ละแถวเนี่ยน้ำเขาจะออกอย่างนี้นะครับ
ไอ้ยะ อืม
นี่ นี่ครับ
โอ้
อ่าตามมาตามมามาดูทุเรียนด้วยฝั่งนี้ด้วย เดินสบายสบาย
ชิวๆครับชิวๆ
ดูกล้วยนะกล้วยชุดชุดหลังก็ตกเครือพร้อมกันหมดนะ
ไอ้ยอ
เนี่ยตอนนี้เรามีกล้วยทั้งหมดที่จะต้องตัดอยู่ ยี่สิบสองเครือละ
ว้าย
ตัดขายพร้อมกันนะครับ
ตัดทันไหมเนี่ย
นี่ครับนี่ครับ เราจะขายครั้งละยี่สิบสอง ยี่สิบสองเครือนะครับ
โอ้โห
แล้วพอขายชุดใหญ่เสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวชุดเล็กนี้เราก็จะเลี้ยงให้เขาออกพร้อมกันอีกนะครับ
นี่ครับ
นี่ ผมนะ
อืม เบาด
นี่ครับดู นี่ นะครับอันนี้ต้นมังคุดนะ
ไอ้เหี้ยมังคุดก็มีแม
นี่มังคุดครับมังคุด
่
นี่มาดูทุเรียนครับ ทุเรียนครับ
คลิปนี้ยาวหน่อยนะ นี่ครับว้าย
ทุเรียนก็เนี่ยเห็นไหมถ้าเขาได้น้ำ ได้น้ำโอเคเขาจะแตกยอดนะนี่นี่คือรอดแล้วนะเนี่ยหน้าร้อนเนี่ยคือเราต้องให้น้ำเกือบทุกวันนะ
โอ้โห
ทุเรียนเนี่ยหรือวันเว้นวันนะครับอย่าอย่าทิ้งน้ำนะ นี่ครับดูสาดไปทางสวนกล้วยครับดู
โอ้โห
ยังไง วันนี้นะครับโอเคนะครับวันนี้
บายนะ
ติดตามรับชมกันหรือสอบถามมาได้ครับ
ได้สอบถามมาได้นะ บายบายครับ